ได้แล้วค่ะ ไข่ลูกเขยง่ายๆสไตล์พานนท์ โอเค วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับเมนูง่ายๆสไตล์พานนท์ วันนี้ เรามาทำไข่ลูกเขยกันเนาะ เป็นอาหารไทย หลักๆก็จะมีมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก หอมแดงซอย พริกแห้ง กระเทียมสับ แล้วก็ไข่ ไปเดี๋ยวเราไปทำกันเลย อันนี้เรามา ใส่น้ำมันสำหรับ ทอดไข่อะเนาะ ขอใช้เยอะหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเรารอน้ำมัน ร้อนก่อน แล้วก็ เราจะมา ทอดพวกพริกพวกอะไรพวกนี้ก่อนเนาะ พริกเนี่ยเราต้องเอาไปคั่วหรือเอาไปทอดก่อนนะเนาะ อันนี้เราก็มา ทอดหอม ซอย ที่จริงของพวกนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรามีเวลาเนาะเราทำเก็บไว้ก็ได้นะทำแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ซีลปากไว้หรือไม่ก็ใส่แก้ว ปิดฝาให้สนิทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกรอบอยู่ได้นานเหมือนกัน มีเวลาก็ทำไว้อะเนาะ อันนี้แม่ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไม่ได้ทำไว้ จอมปวนเขา ยอม ให้แม่ทำกับข้าวเขานั่งดูกาวาอยู่ เราก็มาทำซอสกันนะเนาะ ในระหว่างที่เรารอ หอมทอด หรือหอมเจียวนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราทำ อันนี้รอทำซอสรอเนี่ยมันจะได้เวลามันจะได้เร็วขึ้น อันนี้หอมเราก็ได้แล้ว เราก็มาตักหอมขึ้นหน่อย ที่จริงสีไม่จำเป็นต้องแดงขนาดนี้ก็ได้นะ เพราะว่า ในระหว่างที่เขา จะเย็นตัวลงเนี่ย เขาก็ยังมีความร้อนอยู่ในตัวเนาะ อันนี้เรารอให้เขาคลายเย็นลง ก็จะได้ กรอบๆ อันนี้ยังไม่กรอบ เราจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้ ใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ทรายขาวก็ได้ เราก็จะปรุงรสให้มันออกเปรี้ยวๆหวานๆ อะเนาะ อันนี้น้ำปลา ก็ใส่ไป สักประมาณ ครึ่งช้อนชา แต่ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องใส่ ใส่เกลือด้วยนะนิดนึงที่เราใส่เกลือเนี่ยมันก็จะได้ทำให้รสมันกลมกล่อมขึ้นนะเนาะใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวมันไม่ค่อยกลมกล่อมเท่าไหร่ แต่น้ำมะขามเนี่ยแม่ต้องกรองก่อนเพราะว่า กลัวมันมีเศษอะไรมากับมะขามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องกรองก่อน ซอสมะขามทิ้งไว้ก่อนแล้วเราก็ไปทอดไข่กัน เรามา ทอดไข่กัน ไข่เอาไปต้มก่อนนะ ช่วงที่เราทอดเราก็มากลับเขาด้วยนะ แล้วก็ระวังนิดนึงกลัวเขาระเบิดอะเนาะพูดยังไม่จบอะคำเลย ระเบิดซะแล้ว อันนี้แม่กลับไปแล้วรอบนึง แล้วก็ ฝาก็ปิดแบบให้มันไอ้นี่หน่อย ปิดแค่กั้นไม่ให้ อะไรอะ ไม่ให้มันระเบิดใส่เราแต่ก็ไม่ต้องให้มันมีไอน้ำอันนี้ที่มันมีไอน้ำเพราะว่าแม่เอาไปวาง บนซอสมะขามอะเนาะอันนี้ซอสมะขามเราก็เดือดอยู่เดี๋ยวเราเคี่ยวไปสักพักหนึ่ง ก็ได้แล้ว ไข่ได้แล้วที่จริงอะทอดไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ แต่อันนี้แม่รีบเนาะจะได้ไม่ต้องมากลับบ่อยๆ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนิดนึงแล้วก็ใส่ไปใน ตัวซอสเลย เคี่ยวในตัวซอสสักพักหนึ่ง ค่อยปิดไฟแต่ไฟนี่ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะใช้ไฟอ่อนๆนะ อันนี้เราก็ ทอดเสร็จแล้วก็เอามาเคี่ยวกับ น้ำซอส ไอ้เขาทำ โอเคนี่แล้วก็เอามา ต้มหรือเอามาเคี่ยวกับ ซอสสัก5นาทีก็ใช้ได้แล้ว5นาทีก็ได้10นาทีก็ได้ อะเนาะ นี่ทอดแล้วแต่ทำไมสีมันไม่ค่อยสวยอะเนาะ ปกติสีมันก็จะเหลืองสวยนะแต่เราเอาไปคลุกกับ แป้ง ข้าวโพดนิดนึงแต่อย่าหนานะแบบบางๆบางมากๆอ่ะแค่ให้มันติดนิดๆอ่ะแล้วก็เอาไปทอดอ่ะสีก็จะสวยมากแต่อันนี้เรารีบอะเนาะไม่ได้คลุกเลย โอเค5นาทีผ่านไปปิดไฟได้เลย เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟใส่จานกันเนาะ เดี๋ยวนะ บ้านไหน ได้แล้ว นี่นะคะ หน้าตาของไข่ลูกเขยแต่ถ้าเราชอบไข่แบบไม่ค่อยจะสุกเป็นยางมะตูมก็ได้นะอันนี้แม่ไม่ค่อยจะชอบไข่ยางมะตูมเท่าไหร่ก็เลยแบบ ทำแบบไข่สุกๆไปเลยอะเนาะ ได้แล้วค่ะ ไข่ลูกเขยง่ายๆสไตล์PHANON